สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับผมก็ขอนำดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 มกราคมนะครับว่าความรักของชาวราศีมังกรจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการอ่านดวงทั่วไปนะครับผมไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะก็ผมบอกทุกคลิปเลยนะครับผมโอเคนะอย่าเอาไปตัดสินใจในชีวิตของคุณทั้งหมดหรือว่ามีปัญหาถึงขั้นเลิกรากันเลยนะอันนี้สำหรับคนที่แบบว่าเลิกกันแล้วหรือว่ามีปัญหากันแล้วอยู่แล้วนะครับผมไม่ใช่แบบว่าคนที่ไม่มีปัญหาอะไรแล้วมาดูคลิปอันนี้แล้วก็ไปทะเลาะกับแฟนนะ โอเคครับผม มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 มกราคมกันเลยดีกว่า ว่าความรักของคุณจะเป็นเช่นไรนะครับผมฝากกด Subscribe กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คลิปของผมด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวผมก็จะมีรายละเอียดอยู่ที่ข้างล่างคลิปแล้วนะครับผมแอดมาได้เลยนะครับผม โอเคครับผมมาเริ่มดูที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีมังกรกันดีกว่าครับผมไพ่หนึ่งถ้วยนะ ไพ่หนึ่งถ้วยคือเหมือนกับว่าคุณเองครับผมชาวราศีมังกรหลายท่านคุณเองอยากเริ่มต้นใหม่กับเขาอยู่นะครับคนรักของคุณน่ะคุณเองอยากกลับไปเริ่มต้นใหม่อยากกลับไปรักกันนะครับผมพยายามที่บอกว่าคนรักของคุณน่ะกลับมารักกันได้ไหมหรือว่ากลับมาหากันได้ไหมนะครับผม โอเคครับแล้วก็มีไพ่เจ็ดเหรียญเข้ามาด้วยนะผมบอกเลยบอกว่าคุณเองค่อนข้างที่จะคิดถึงที่มันผ่านมากับเขาอะครับผมความทรงจำที่แบบว่าเคยมีอะไรร่วมกันมาเหมือนกับว่าคุณเองเหมือนกับพยายามยื้ออยากจะเริ่มต้นใหม่กับเขาอะครับผมพยายามเข้าไปมอบความรักความสัมพันธ์อยากจะยื้อความสัมพันธ์อันนี้ไว้ให้นานที่สุดอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณเองก็ได้แต่ก้มหน้าแล้วก็ยอมรับชะตากรรมอะครับเพราะเป็นไพ่ The High Priestess เข้ามาเห็นไหมครับคือเหมือนกับว่าคุณทำได้แค่นี้เองอะครับผมทำได้แค่แบบว่ายอมรับชะตากรรมยอมรับความเจ็บปวดยอมรับความเสียใจอย่างครั้งนี้เหมือนกับว่าเขาเองไม่ได้อยู่ตรงนี้กับคุณแล้วอะแต่เขาเองก็เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณเข้าไปทำตรงนี้เหมือนกับว่าเป็นไปได้ยากมากเลยที่เขาจะกลับมาครับมันเหมือนกับว่ากับการว่าที่แบบว่าคุณกลับไปง้อเขาหรือว่ากลับไปพยายามที่แบบว่าให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะมันยังคงอยู่อะแต่ว่ามันกลับกลายเป็นว่าการที่คุณเข้าไปทำมันเหมือนกับว่าคุณทำตัวเองอะให้เจ็บปวดคุณกลับทำร้ายความรู้สึกของตัวเองเขาเรียกว่าอะไรอะเอาตัวเองเข้าไปเจ็บอีกอะครับผมมันมากกว่าการพยายามนะมันไม่ใช่การพยายามมันคือการแบบว่าทำร้ายตัวเองอะครับผมเลยมองว่าตอนนี้คุณเองทำอะไรไม่ได้เลยถ้าเกิดคุณเข้าไปมันเหมือนกับเป็นการทำร้ายตัวเองมากกว่าเพราะว่าเขาคนนั้นของคุณอะไม่อยากจะกลับมาเริ่มต้นกับคุณแล้วเพราะเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้ากับอัศวินถือเหรียญเข้ามาผมเลยมองว่าตรงนี้น่าจะเป็นคุณมากกว่าอัศวินถือไม้เท้าครับคุณเองอยากจะเข้าไปแก้ไขอยากไปแก้ปัญหาที่แบบว่าเคยทำอะไรที่มันไม่ดีต่อกันมาหรือว่ามีปัญหาอะไรกันอะคุณเองยังคิดว่าแบบว่ามันสามารถไปต่อด้วยกันได้สามารถที่แบบว่าจะรักกันต่อได้ครับผมแต่ว่าเขาเองเห็นไหมครับเป็นอัศวินถือเหรียญเขาเองมีความรักความสัมพันธ์ที่แบบว่าจับต้องได้แล้วเขาเองมีความสุขกับสิ่งใหม่ๆแล้วเขาไปเจอสิ่งที่มันดีกว่าเราแล้วครับผมก็เลยคิดว่าตอนนี้คุณเองทำได้แค่เหมือนกับว่าก้มหน้าแล้วก็ยอมรับมันนะครับผมยื้ออะไรความรักกับเขาตรงนี้มันเหมือนกับว่าไม่ได้แล้วพ้นไพ่หกดาบมาด้วย ไพ่หกดาบมันเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่แบบว่าสองคนมองหน้ากันแล้วก็มีการจับมือกันแต่ว่าเข้าใจกันดีครับว่าคุณสองคนยังไงก็เหมือนกับว่าการที่คุณสองคนจะกลับมาคบกันหรือกลับมารักกันอ่ะมันเป็นไปไม่ได้เลยถูกไหมครับผมเพราะเหมือนกับว่าผู้ชายสองคนเนี้ยกับผู้หญิงคนนี้จับมือกันก็จริงนะครับมองหน้ากันก็จริงแต่เขาเล่นเปียโนอยู่อ่ะมันเห็นไหมครับแล้วมันจะเล่นเปียโนได้ไงในเมื่อสองคนเนี้ยเล่นคนละจังหวะกันอ่ะก็เลยคิดว่าเขากับคุณตอนนี้มันคนละหัวใจกันนะครับผมคุณรักเขาแต่ว่าเขาไม่รักคุณนะครับมันก็เหมือนกับว่าคุณเองอยากจะไป ต่อจากเขาอยากจะไปให้เขากลับมาอยากจะให้เลือกให้เขากลับมาหาคุณน่ะแต่อยากให้เขากลับมารักคุณอยากกลับเริ่มต้นกันใหม่ครับผมแต่ว่าเขาอ่ะมันเล่นคนละจังหวะกับคุณแล้วแล้วเขาก็เองก็เหมือนกับว่าอยู่บนทางเดินของเขาแล้วอะครับผมเราเองไม่สามารถที่จะบอกให้เขาเลือกเราหรือว่าเลือกให้เขาคนนั้นของคุณไม่ไปจากคุณน่ะได้นะครับผมโอเคครับแล้วต่อมานะครับเป็นไพ่5ดาบเห็นไหมครับผมบอกเลยว่าตอนนี้เขาเองรู้สึกเหมือนกับว่าเขาเอาชนะคุณเนี่ยแล้วเขาเองเหมือนกับว่าเขาเจอคนที่ดีกว่าคุณน่ะหรือว่าเขาคิดว่าเขาอะสามารถเจอคนที่ดีกว่าคุณได้เพราะเป็นไพ่5ดาบเข้ามาผมเลยมองว่าเขาตอนนี้เหมือนกับว่าเขาเดินออกไปจากชีวิตของคุณนะต่อให้มีอะไรมันก็ตามที่มันเหนี่ยวรั้งเขาไว้อะเหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะเหนี่ยวรั้งเขาได้เลยนะครับเพราะเป็นไพ่ของผู้ชายคนหนึ่งอะครับโยนดอกไม้ทิ้งหมดเลยซึ่งดอกไม้เนี้ยมันสวยงามมากเลยเห็นไหมครับ ใช่ครับมันคือความรักของคุณนะครับผมชาวราศีมังกรมันคือความรักของคุณที่คุณทุ่มเทกับเขาอะมันเป็นสิ่งที่สวยงามเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าเขากลับโยนมันทิ้งง่ายๆโยนมันทิ้งด้วยความแบบว่านิ่งเฉยแล้วก็เย็นชาครับ ดอกไม้ของคุณนะครับหัวใจมันก็คือเปรียบเหมือนกับหัวใจของคุณนะครับผมชาวราศีมังกรเขาโยนหัวใจของคุณโยนทิ้งให้กับ เป็ดให้กับไก่กินให้กับแม่น้ำตรงนี้ลงเขาเรียกว่าทิ้งรักลงแม่น้ำไปอะครับผมทิ้งรักของคุณอะลงแม่น้ำไปเลยนะปล่อยให้มันไหลไปอะไรเงี้ยครับผมซึ่งบอกเลยว่าเขาไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมกับเราได้จริงๆนะครับผมต่อให้คุณคิดยื้อหรือไม่ยื้อก็ตามหรือว่าเขาจะไปยังไงทำยังไงก็ตามครับผมบอกเลยว่าชาวราศีมังกรนะครับผมมันเป็นปัญหาที่ไพ่ The Tower ขึ้นมาครับหอคอยมันแตกหักปรักหักพังหมดแล้วครับก็เรียกว่าคนรักของชาวราศีมังกรตอนนี้ผมบอกเลยว่าเขาเลือกที่จะจบกับคุณจริงๆค่อนข้างที่ชัดเจนมากๆเลยว่าคนนั้นของคุณเดี๋ยวคนที่คุณยังอยู่ในใจของคุณอยู่คนคนนั้นของคุณจะไม่มีวันกลับมาหาคุณอีกเพราะเป็นไพ่ The Tower เข้ามานะครับไพ่ The Tower แล้วก็ไพ่ Temperance ด้วยผมเลยมองว่าเนี่ยคือความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้มันเหมือนไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับผมจากที่มันเคยรักกันเคยมีความรู้สึกดีๆต่อกันเนี่ย ความรู้สึกที่แบบว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่มันผ่านอะไรมาด้วยกันนะครับไพ่7เหรียญ มันผ่านอะไรมาด้วยกันแต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าไม่มั่นคงอีกแล้วมันไม่มีค่าอะไรเลยแล้วมันเหมือนกับว่ามันจบลงแล้วจริงๆครับผมสิ่งที่มันผ่านมาสิ่งที่มันแบบว่าเคยมีอะไรร่วมกันมาครับ ต่อให้มันเคยสวยงามเคยดีแค่ไหนก็ตามนะครับผมแต่ว่าเขาโยนมันทิ้งลงแม่น้ำแล้วนะโยนมันทิ้งลงแม่น้ำแล้วก็เหมือนกับว่ายื้อเท่าไหร่มันก็เหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะเหนี่ยวรั้งหรือว่าสามารถผูกใจของเขาได้ครับคุณเองก็รู้นะครับว่าคุณไม่สามารถที่จะดึงคนคนนั้นกลับมาได้หรือว่าให้เขาเลือกคุณได้ครับผม โอเคครับแล้วก็มีไพ่ King of Cup ด้วยนะครับผมมองว่าคุณมองเขาว่าเป็นคนดีมากๆเลยนะสำหรับคุณนะคุณค่อนข้างที่จะรักเขาจริงและคุณเป็นคนที่ใจดีใจกว้างกับเขามากเลยนะต่อให้เขาทำผิดทำร้ายคุณคุณก็ยังให้อภัยเขาอีกเพราะเป็นไพ่ King of Cup เข้ามาเห็นไหมครับคุณมองว่าเขาเป็นคนดีมองว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่เคยทำร้ายคุณหรือว่าทำให้คุณเจ็บปวดเลยแต่ว่าเขาจริงอ่ะมันเป็นสิ่งที่แบบว่าคุณรู้สึกเจ็บปวดเสียใจกับความรักครั้งนี้แหละครับผมแต่ว่าคุณยังมองเขาดียังให้โอกาสยังให้อภัยเขาได้อีกและยังแบบว่ารอสักวันหนึ่งว่าเขาจะกลับมาหาคุณกลับเริ่มต้นกันใหม่ครับแต่ผมบอกเลยว่ามีไพ่ The Tower เข้ามาถูกไหมครับกับไพ่5ดาบคือเขาเดินออกไปจากคุณแล้วครับผมเขาไปเจอสิ่งที่แบบว่าเขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีกว่าสำหรับดีกว่าเขาอะดีกว่าคุณอะ ขอโทษครับพูดผิดมันเป็นสิ่งที่ดีกว่าคุณนะครับผมก็เลยคิดว่าเขาไปเลือกสิ่งนั้นก็เพราะเขาคิดแบบนี้เลยผมมองเลยนะครับผมว่าบางทีอ่ะการที่เราปล่อยคนคนหนึ่งออกไปอะครับผมให้เขาไปเจอสิ่งที่แบบว่าเขาคิดว่าดีกว่าแล้วรอสักวันหนึ่งอ่ะผมว่าแบบถ้าเกิดมันจบกับคนนั้นน่ะแล้วค่อยกลับมาหาเราอ่ะมันก็ไม่สายเกินไปถูกไหมครับก็เลยคิดว่าปล่อยให้เขาไปก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้คุณเข้าไปยื้อเท่าไหร่อ่ะมันก็เหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่าเรายิ่งผลักเขาไปให้ไกลขึ้นไกลขึ้นแล้วมันเหมือนกับว่าจะไม่มีวันกลับมาอีกด้วยซ้ำไปถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะสิ่งที่คุณมอบให้เขามันเป็นความมั่นคงมากๆเลยโอเคครับมาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีมังกรดีกว่าว่าเขารู้สึกไงนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับไพ่เด็กถือดาบนะครับผมมองเลยบอกเลยครับว่าคนรักของชาวราศีมังกรส่วนใหญ่นะครับผมน่าจะเป็นไพ่ที่เด็กกว่าด้วยนะไพ่ที่เด็กกว่าแล้วก็ไพ่ที่แบบว่าอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าด้วยแต่ถามว่าเป็นเด็กกว่าแล้วอาจจะมีความรู้สึกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอาจจะมีความรู้สึกแบบว่าเป็นผู้ใหญ่อะครับผมเพราะแต่หลักๆเลยผมมองว่าเป็นไพ่เด็กเพราะเป็นไพ่เด็ก2ใบเลยเห็นไหมครับเด็กถือถ้วยแล้วก็เด็กถือดาบนะครับอาจจะเป็นราศีธาตุน้ำแล้วก็ธาตุลมนะ ก็เลยคิดว่าตอนเนี้ยคนรักของชาวราศีมังกรครับผมเขาตัดคุณออกไปจากชีวิตของเขาอะง่ายมากๆเลยนะแล้วก็เลือกที่จะตัดสินใจแล้วด้วยว่าจะไม่ให้คุณอยู่ในชีวิตของเขาอีก เห็นไหมครับเป็นไพ่ของเด็กถือดาบเข้ามาแล้วก็มีไพ่เด็กถือถ้วยเขาไปเจอสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงเรื่องของความรักครับผมเขาเลือกการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ตอนนี้เขาเองก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วด้วย ผมเลยมองว่าการที่คุณจะไปยื้อเขาไว้หรือว่าไปดึงเขากลับมาเป็นไพ่ห้าไม้เท้าเห็นไหมครับเป็นไพ่ของผู้ชายกับผู้หญิงผู้ชายสองคนนะครับขอโทษครับดึงเชือกเพื่อจะดึงคนคนหนึ่งกลับมาครับผมแต่ว่าอีกคนหนึ่งเหมือนกับว่าเขาไม่อยากกลับมาเห็นไหมครับ ดูหน้าเขาแล้วดูหน้าเราครับผมอันนี้ก็เหมือนกับหน้าของคุณอ่ะหน้าของคุณที่แบบว่าต้องการที่จะดึงคนคนหนึ่งอ่ะกลับมาหาคุณนะครับแต่ว่าเขาเห็นไหมครับเขาพยายามที่จะแบบดึงให้มันขาดไปเลยดึงเชือกให้มันขาดเห็นไหมครับแล้วเชือกมันก็จะขาดแล้วด้วยนะก็เลยคิดว่าเนี่ยต่อให้มันเป็นเชือกวิเศษหรือว่าเป็นเชือกที่แบบว่าเทพเจ้าคนไหนมอบให้ก็ตามครับก็ไม่สามารถที่จะเหนี่ยวรั้งใจของคนคนนี้คนที่ชาวราศีมังกรรักหรือว่าคนที่ชาวราศีมังกรอยากให้เขากลับมาหาคุณหรือว่าอยู่กับคุณน่ะได้เลยโอเคครับก็เลยคิดว่าต่อให้เป็นเชือกวิเศษก็ไม่สามารถที่จะเหนี่ยวรั้งคุณทั้งสองคนน่ะมาอยู่ด้วยกันได้นะครับต่อให้คุณทุ่มเทมั่นคงกับเขาแค่ไหนครับผมมีไพ่8เหรียญเข้ามาด้วยคุณจะพยายามกี่ครั้งก็ตามผลลัพธ์มันก็จะได้แบบเดิมเขาก็จะทะเลาะกับเราแล้วเขาก็จะมีปัญหากับเราออกมาอยู่ดี เขาก็จะด่าว่าเราแล้วก็ผลักไสไล่ส่งเราออกมาอยู่ดีนะครับเพราะเป็นไพ่ห้าไม้เท้าคือการที่แบบว่าพอเราเข้าไปมันจะกลายเป็นปัญหาพอกลายเป็นปัญหามันก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นว่าเป็นการทะเลาะกันนะครับพอทะเลาะกันก็จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนเขาตัดเราออกไปเลยสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีต่อให้คุณเข้าไปหรือไม่เข้าไปหรือคุณจะเข้าไปทุ่มเทไงก็ตามผลลัพธ์ที่ได้ก็คือไพ่ The Tower ครับมันก็คือการจบลงจบแล้วครับผมจบแล้วจริงๆแล้วเขาเองก็เหมือนกับว่าไปเจอสิ่งที่แบบว่าดีกว่าความสุขมากกว่าเราครับเราเองก็เหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะเหนี่ยวรั้งเขาเหมือนกับเชือกอันนี้ได้นะครับผมเพราะเราเป็นคนนะเราเป็นคนคนนี้นะครับเราไม่ได้เชือกนะเรามัดใจใครไม่ได้หรือว่าดึงใครมาได้ดึงใครไว้ไม่ได้หรอกครับผมแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะบังคับใจใครได้หรือว่าเลือกอะไรได้เลยนะครับผมในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เพราะว่าเขาเองเป็นฝ่ายเลือกนะแต่เขาก็เลือกเราด้วยว่าเขาเลือกสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงและสิ่งที่เขาแบบว่า เริ่มต้นใหม่มากกว่านะครับผมโอเคครับขอบคุณชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์คลิปนี้ด้วยครับผมถ้าเกิดชอบและเกิดพูดเร็วไปก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมก็จะมีปุ่มเฟืองอยู่ตรงนี้นะครับผมกดปรับได้เลยนะความเร็ว 0.75 นะครับ โอเคถ้าถามว่าผมทำไมถึงพูดเร็วทำไมผมแบบไม่พูดช้าๆก็แบบว่ามันเป็นนิสัยครับผมอยากแบบให้คลิปมันเพลินๆนะครับไม่อยากให้แบบยืดเยื้อหรือว่าฟังแล้วมันแบบ ไม่ได้คำตอบอะไรเงี้ยก็อยากจะรีบให้คำตอบแล้วก็แนะนำไปเลยนะครับผมชาวราศีมังกรว่าถ้าคุณจะพยายามเข้าไปดึงคนคนหนึ่งหรือว่าพยายามที่จะไปง้อใครสักคนหนึ่งอยู่อะหรือว่าทุ่มเทกับใครสักคนหนึ่งอยู่อะผมบอกเลยว่ามันจบลงแล้วจริงๆนะครับอันนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยว่าคนรักของคุณอะในเดือนมกราคมตั้งแต่วันที่15ถึง31มกราคมคนรักของคุณอะ ไปแล้วครับผมไปเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์แล้วก็เปลี่ยนแปลงความรักของเขาแล้วครับผมเจอสิ่งที่เขาต้องการมากกว่าเรานะ เป็นคุณเป็นคนนะครับไม่ใช่เป็นคนไม่ได้เป็นเชือกนะครับผมเป็นเหยี่ยวรั้งใจใครไว้ไม่ได้นะครับโอเคครับผมสู้ๆนะครับผมเอาใจช่วยนะครับผมสวัสดีครับ